สวัสดีครับเชชินพิชัยภูสิทธิ์นะครับรับบทเป็นนิกครับผมนิกก็เป็นคนที่สนุกกับทุกอย่างครับแล้วก็ เป็นคนที่ชอบกวนตีนครับนิดนึงแล้วก็ชอบโยชอบโยโมโหพี่ครับเป็นแฝดน้องของบิ๊กครับผม
อ่ะในชีวิตจริงเรามีพี่น้องไหม
ไม่มีครับลูกคนเดียว
อืมแต่ว่าเรื่องของแสบเรื่องของความกวนนี่ก็คือได้
ก็ได้ครับได้
อ่ะสิ่งที่เรากับตัวนี้มันเหมือนกันคืออะไร
น่าจะเป็นความสนุกครับแล้วก็ความกวนครับน่าจะสนุกกับทุกอย่างครับ
กินหมูเลยดิถ้า character มันมาใกล้กับตัวจริงนะ
ก็ จะ คล้ายๆดีกว่าครับใช้คล้ายๆดีกว่า ผมรู้สึกว่านิกมีความที่จะ มีความโตกว่าครับ
อ่ะทีนี้คู่ แฝดเราตอนแรกที่ถูกวางตัวไว้อะมันเป็นเพื่อนของเราเดิมอยู่แล้วแล้วพอต้องมาแบบเปลี่ยนแฝดใหม่อะ
ใช่
มันจะมีอะไรที่ต้องปรับขึ้นไหมตอนนี้จูนกับแฝดในเรื่องของตัวเองได้หรือยัง
พยายามพยายามจูนอยู่ครับ
คิดคิดคิดว่า ตัวของกายที่จะมาเล่นเป็นเป็นแฝดคู่กับเรา เขาแบบ contact กันง่ายขึ้นไหม
ได้ได้ผมผมผมสัมผัสได้ว่ามันจะคลิกกันได้เพราะว่าพี่กายเขาทักมาเลยทักมาแต่วันที่ได้รู้ว่าเปลี่ยนบทแล้วทักมาบอกว่าเชชินสวัสดีครับนี่
อ๋อแปลว่ามีการคุยกันทำการบ้านด้วยกันนอกรอบมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ทำความรู้จักมาสักพักแล้วครับผม
แต่ว่าพอมันเป็นแฝดที่ที่ไม่ถูกกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราพร้อมที่จะกวนเขาเต็มที่ไหมใครเป็นพี่เป็นน้องหนูกับกาย
นิกนิกเป็นน้องครับแล้วก็บิ๊กเป็นพี่ชายครับ
อ๋อไม่หมายถึงตัวจริงอ่ะ
อ๋อตัวจริงพี่กายน่าจะอายุมากกว่าเชครับผม
อืมแต่พร้อมที่จะกวนประสาทเขาในฐานะแฝด
พร้อมพร้อมพร้อมใช่ครับกวนพร้อมพร้อมเรื่องกวนนี่ผมพร้อมมาก
อืม อ่ะทีนี้ย้อนกลับไปอะไรที่ทำให้หนูมา
ครับ
cast โมบังคับหรือว่าอยากเล่นหรือว่ารู้อะไรรู้มาก่อน
ตอนแรกตอนแรกก็เห็นผ่านๆครับแต่ว่าแบบ ไม่ได้คิดว่าจะมาครับแต่ว่ามีคนแนะนำมาก็เลยไหนๆแบบแนะนำมาแล้วแล้วก็เราก็แบบดูผ่านๆแล้วก็สนใจก็เลยมาเลยครับ
ณวันที่ cast อะ
ครับ
บทที่เรา cast มันคือบทของเจษถูกไหม ใช่ทุกคนทุกคนจะ cast เป็นเจษ
ใช่ใช่ ครับ
แล้วเราคาดหวังเลยไหมว่าเอ้ยตัวเจษเนี่ยมันควรจะเป็นเรา
ไม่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 คาดหวังครับเพราะว่า รู้สึกว่า ถ้าเราแสดงความสามารถให้แบบคณะกรรมการเห็นนะถ้ามันตรง character เขาน่าจะจับไปเล่นเองครับ
อ่ะแต่ในความรู้สึกวันนั้นอ่ะพอพอคนมันมันผ่านจุดที่โชว์ของตัวเองกลับไปแล้วณวันที่เราเดินกลับไปมันไปพร้อมกับความ หวังหรือไปกับความเฟล ที่คิดไว้ก่อนว่าเอ้ยกูจะได้หรือว่าเอ้ยกูต้องไม่ได้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคิดว่า ก็คาดหวังครับก็คาดหวังนิดหน่อยแต่ก็ แต่ก็ไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าได้ทำเต็มที่แล้ว
เฮ้ยแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูน่าจะ กูน่าจะติดหนึ่งเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงของเซตนี้ถูกไหม
ก็แอบคิดนิดนึงครับ
อ่ะ
มั้งนะ
อ่ะแล้วทีเนี้ยหลังจากที่เรามีความหวังอยู่หน่อยๆหนึ่ง
ครับ
ณวันที่ใครเป็นคนแจ้งเราว่าเอ้ยวันนี้จะมีเวิร์กช็อปนั่นหมายความว่าเราจะได้เล่นแล้วแน่นอนแค่ยังไม่สรุปว่าต้องเล่นเป็นอะไร
ตอนแรกผม ผมไม่ได้รู้ว่าจะเวิร์กช็อปวันไหนตอนแรกผมเห็นเอ่อใน ไอ จี Lady Lady Boyfriend ก่อนในในใน story ครับมันก็เฮ้ยมีรูปเรานี่หว่าแต่ว่ายังไม่เป็นทางการก็เลยก็รู้คร่าวๆบ้างอะครับ
อ่ะณวันนั้นที่ที่จะมาแล้วอะ
อืม
หมายเลยไหมว่าเอ้ยบทที่จะเล่นอ่ะมันจะต้องเป็น main มันจะต้องเป็นใครในในในซีรีส์เรื่องนี้
ไม่ได้คิดเลยครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นบทที่กวนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดว่าอย่างนั้นอย่างเดียวเลยครับไม่ได้คิดว่าเป็นบทรองหรือบทหลักแต่น่าจะเป็นแบบกวนตีนแน่นอนครับ
แล้วพอรู้แล้วว่าเอ้ยบทที่เราจะเล่นมันมีมันจะมีแฝดอะไรเงี้ยมันมีเรื่องความกังวลไหมหรือว่าเอ้ยแฝดก็คือจอยพร้อมจอยอยู่แล้วกับ
จริงๆผมก็พร้อมจอยนะครับก็ เข้าหาทุกคนได้ผมเป็นคนที่ แบบเข้ากับคนง่ายครับ ประมาณนั้น
ณวันนั้นจะดูจะดูชิลจะดูเหมือนแค่ character แต่พอมาวันเนี้ยเรารู้แล้วว่านิกบิ๊กมันจะต้องทำอะไรบ้างมีความหนักใจในส่วนไหนบ้างไหม
<laughs> ก็ ก็หนักใจนิดนึงครับแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นการก้าวข้ามความกลัวตัวเองครับผม ใช่
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพร้อมที่จะเป็น
พร้อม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 ครับ
นิก อ่ะในวันเนี้ยที่เราถูกวางแล้วว่าเป็นนิกนะ
ครับ
เราได้เล่นแล้ว คาดหวังอะไรณวันที่ซีรีส์ on ไปแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา
คาดหวังว่า อยากให้ซีรีส์นี้มันแบบว่า อยากให้มันดังครับแล้วก็อยากให้ประสบความสำเร็จทาง ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนได้มีชื่อเสียงครับ
อ่ะอันนั้นเป็นความคาดหวังในองค์รวมแล้วอยาก feedback ที่อยากได้ที่ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเอง
อืม ใช่ครับ อ๋ออยากได้ก็แบบว่า อยากประสบความสำเร็จในการแสดงเช่นแบบว่า ถ้าบทกวนตีนนะครับก็อยากให้แบบคนที่ดูแบบหงุดหงิดไปเลยอะแบบ ดูแล้วแบบหงุดหงิดอะครับก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเพราะว่าเรากวนเขาได้
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราจะกวนจนจนคนดูจะไม่ชอบหรือว่าในในบาง อี พี เราจะถูกด่านั้นก็คือโอเคถูกไหม
เอ้าแสดงว่าผมประสบความสำเร็จแล้ว ในบทนะครับถ้าถ้ามันต้องถึงกวนขนาดนั้นอ่ะผมไม่ได้กังวลว่าจะถูกด่าหรืออะไรแต่ว่าอยากให้มัน ประสบความสำเร็จใน character ที่ได้รับมาแค่นั้นเองครับ
ถ้าถามถึงให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ ตัวของเชชินในวันนี้พร้อมที่จะเป็นนิก แบบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คะแนนตัวเองอยู่ที่เท่าไหร่
ผมให้ เก้าจุดห้า
เราเต็มร้อยนะ
อ้าวเหรอ เอาเก้าประมาณเก้าสิบห้าแล้วกันครับ
อ๋อแปลว่าเราก็มีความพร้อมที่จะเป็นนิก
ก็พอเพราะว่ามันดูคล้ายผมมากเลย แต่จะปรับความโตความพูดให้รู้เรื่องมากกว่านี้ครับ
อ่ะเชชินในวันเนี้ยถ้าเกิดบอกอะไรกับเชชินในอีกสามเดือนห้าเดือนที่จะถ่ายซีรีส์เสร็จนะอยากบอกอะไรกับเชชิน
ก็ทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็อย่ากลัว อย่ากลัวทุกอย่างให้ลองทำไปก่อน แล้วก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบใช่หรือไม่ใช่แล้วมันก็จะรู้เองครับ
เราได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสความเป็นนิกจากการทำการบ้านมาบ้างแล้วเนาะถ้าเชชินอยากบอกอะไรกับนิกที่เรากำลังจะไปเป็นเขาให้ทุกคนได้เห็นอยากบอกอะไรกับกับตัวนิกบ้าง
สวัสดีครับเชนะครับ ก็แนะนำตัว <laughs> เพราะว่า ก็ดีใจที่ได้มาเป็นรับบทนี้ จะทำเต็มที่ที่สุด ไว้ใจได้นะนิกครับ
พร้อมที่จะเป็นนิกให้ทุกคนได้เห็นในอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วถูกไหม
ครับผม